ขอต้อนรับนะครับคณะสื่อมวลชนทุกๆท่านเลยเข้าสู่งานแถลงข่าวนะครับ The Magic Moment Concert นะครับ ตอน The Power of Love นะครับคอนเสิร์ต
ได้มีการจัดคอนเสิร์ตที่ประกอบด้วยศิลปินที่เป็นชื่นชอบโดยเฉพาะผมนะครับ เป็น ศิลปินอย่างพี่แต้มชลัดนี่ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์นะครับ ได้ได้เพลงพี่เนี่ยนะครับทำให้ผมจบแพทย์นะครับก็ทำให้พลังอ่านหนังสือได้ตลอดคืนนะครับศิริราชซึ่งทุกท่านทราบดีว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลของประชาชนของพระสงฆ์นิกรพระองค์ท่านด้วย
ด้วย
หลายๆอย่างของคนไข้บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนไข้หายได้ แต่ช่วงสุดท้ายจะทำยังไงเขาไม่ทุกข์ทรมาน ให้เขาสามารถอยู่ได้โดยที่ลูกหลาน คนที่รักเขารู้สึกว่าเขาไปอย่างสงบ สิ่งนี้ต้องมีศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับ ซึ่งจริงต้องยอมรับเลยประเทศไทยยังไม่มีศูนย์ที่ครบวงจรในการที่สมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อยครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญของศิริราชและประเทศไทยที่เราจะทำให้สำเร็จ คาดว่าน่าจะสามารถเปิดได้ประมาณช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องมีเงินทุนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนครับ ขณะเดียวกันจะมีเงินส่วนหนึ่งที่จะไปพัฒนาศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกซึ่งเป็น
ก็เลย จะมี ช่วยกันดูแล้วก็จัดให้ทีวีทันเดอร์มาหานักร้องเก่งๆ สวยๆทั้งหลาย <laughs> เพราะๆเสียงด้วยนะครับ ซึ่ง เราดูแล้วมัน น่าจะช่วยได้เยอะ ซึ่ง พวกผมเองก็บริจาคกัน คนละห้าแสนด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆอะไร หลายคนก็ช่วยกันบริจาคนะครับ
นะครับ อย่างอย่างอย่างที่บอกเราจัดทีวีบริษัททีวีทันเดอร์เราเรา ได้ทำงานมีโอกาสทำงานร่วมกัน แล้วก็จัด Magic Moment ครั้งครั้งแรกขึ้นนะครับ ตอนเพลงรักของดี้ดนตรีของแต่งเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง ในงานนั้นเนี่ยก็ ผมผมเชื่อว่างานเกิดจากความตั้งใจที่ดี เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำงานทุกคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้พวกเราตั้งใจ
ศิริราชพยาบาล ร่วมกับอำพลฟู้ดส์และเทพผดุงพรมะพร้าว ขอร่วมส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลง ที่จะคืนรอยยิ้มให้กับทุกคน The Magic Moment Concert กับปรากฏการณ์ที่เคยสร้างช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์ ผ่านบทเพลงที่แสนทรงพลัง เป็นช่วงเวลาที่เราต่างเคยมอบความสุขและรอยยิ้ม Moment คอนเสิร์ตตอน The Power of Love คอนเสิร์ตเพลงรัก พลังรัก ที่พร้อมจะส่งมอบรายได้ทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายให้กับศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราช เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้าย และศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกศิริราชกาญจนา เพื่อสร้างอาคารหอผู้ป่วยใน มาร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเพื่อนพี่น้องชาวไทยอีกครั้ง ผ่านคอนเสิร์ตเพลงรักที่ขับขานความไพเราะไปกับศิลปินคุณภาพของเมืองไทย ลุลา ป๊อปปองกูล บอย พีซเมเกอร์ ทอม อิสรา อลิส ธนสลักษณ์ชรัตเฟื่องอารมณ์ เบนชลาทิศ และก้องสหรัฐ บรรเลงโดยวงดนตรีในรูปแบบป๊อปออเคสตราที่ดีที่สุดในประเทศที่กำกับดนตรีโดยภูสิทธิ์ไลท์ทอง พบกัน สิบหก มีนาคมนี้ Impact Exhibition Hall ห้า เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ร่วมส่งมอบพลังรัก
ถึงสุดวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้สิ่งในใจฉันแล ไม่เป็นไร ยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะฉันฟ้า ขอให้มีแสงตะวันมา ถึงจะสุดแผ่นดินนะเธอ ให้ได้เจอยิ้มและชื่นใจ ไม่ได้ชิดก็ขอเพียง
หัวใจ เป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใด หรอกนะ เพราะฉัน คงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้ดาวลอยเสียงนกละเมอ เสียงเรไรบรรเลงเรียกขวัญ ตัวฉันนั้นจะคอยดูแล ป้องกัน เรื่องดูแล เข้ามาใกล้ ทุกทุกครั้งที่ฉันใกล้ทุกทุกครั้งที่ได้พูดทุกทุกครั้งที่พบกับเธอ จิตใจข้างในของฉันก็รู้สึกได้เสมอ ว่าเธอมีความหมายเท่าไร ยิ้มของเธอแค่ครั้งหนึ่งหัวเราะของเธอแค่ครั้งหนึ่งเธอรู้ไหมมีค่าแค่ไหน หนึ่งพอฉันจะสะสมทุกอารมณ์เก็บเอาไว้ เติมใจในวันที่ต้อง
ดีใจมาก แล้วก็มีน้องลูลา มีน้องอลิส มีน้องเบน แล้วก็มีน้องก้องอีกคนหนึ่งก้องสหรัฐนะครับ ความจริงวันนี้จะมาด้วยแต่ว่าติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัด มีคุณบอยอีกหลายท่านที่ที่ที่จะมาร่วมกัน เราได้ศิลปินเหล่านี้มา ทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่าง sample ว่า ฝีมือระดับไหน
มันพลาดไม่ได้เลยนะ สนุกแล้วก็ได้บุญด้วยครับ สั้นแต่ได้ใจความอ่ะงั้นต่อไปเลยเป็นลุลาคะ
ก็จริงๆเอ่อการร่วมงานระหว่างศิลปินแต่ละคนนะคะส่วนมากเราจะเจอเป็นแบบคู่ๆแต่ว่าถ้ารวมกันอย่างที่เห็นทุกๆคนแบบเนี้ยมันโอกาสมันน้อยมาก และคือถ้ามีออเคสตราสามสิบ ชิ้น แล้วมีพี่แต่งดูแลเรื่องของ arrangement แล้วก็ produce ทั้งหมดเนี่ยค่ะคือมันเป็นโอกาสที่ บางทีเราหาฟังที่ไหนไม่ได้เลยอะค่ะ คือพอศิลปินเองเนี่ยเห็นศิลปินด้วยกันเนี่ยเราสามารถคิดได้ไปถึงวันงานแล้วว่าฉันอยากจะร้องเพลงกับคนนี้เพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วยิ่งใหญ่ประมาณนี้แล้วบิวประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะวันก็รู้สึกว่าอยากให้มาดูกันเยอะๆเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราได้ทำบุญแน่นอนสองเนี่ยคือเอ่อ ทางศิริราชเนี่ยดูแลผู้ป่วยที่ป่วยทางกายศิลปินเนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่ดูแลหลายๆคนที่ฟังเพลงแล้วรู้สึกดีขึ้นจะป่วยทางใจหรือว่าเหงาหรือว่าอกหักหรือว่ารักใครอะไรเงี้ยมาฟังศิลปินร้องเพลงทั้งหมดในงานโดยเฉพาะ Magic Moment ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ รับรองว่าทำบุญแล้วแล้วเราก็จะกลับบ้านไปด้วยความอิ่มใจสบายใจด้วยเพราะฉะนั้นมาชมกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวจะเตรียมเพลงเพราะๆมาให้ฟังให้เกิด Magic Moment ให้มากที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณลุลาครับอลิสลูก
ค่ะก็สำหรับคอนเสิร์ต The Magic Moment นะคะหนูรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆเลยคอนเสิร์ตนี้นะคะเพราะว่าเป็นการที่เอ่อไม่หักรายได้เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเข้าโรงพยาบาลนะคะก็รู้สึกว่าได้ทำบุญด้วยค่ะแล้วก็ใช่ค่ะก็น่าจะมีความสุขมากๆด้วยแล้วก็เพลงแล้วก็ดนตรีนะคะทุกอย่างดีมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมมาดูเยอะๆด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องอลิสครับ สุดท้ายพี่เบนเลยครับ
ครับไม่ไม่ค่อยชอบเวลาต้องพูดเป็นคนสุดท้ายนะเพราะว่าเพราะว่าทุกคนพูดหมดแล้วนะครับ แต่ว่าขอพูดในมุมมองตัวเองแล้วกันเหมือนกันการที่ ได้ได้มาทำได้มาร้องคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ยได้ได้เล่นกับดนตรีที่ arrange เพราะๆเนี่ยก็ก็นอกจากที่เราได้ ได้มาร้องเพลงได้มาทำบุญ แล้วเราก็ได้ความสุขในการเป็นนักร้องของตัวเองด้วยนะครับ ก็ สิบหก มีนานี้ก็อยากจะเชิญทุกคนนะครับ แล้วก็บัตรหาซื้อง่ายมากที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ ก็มามีความสุขทั้งใจแล้วก็กาย แล้วก็ มามอบ ความสุขให้กับผู้ป่วยอีกด้วยครับ
และวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับศิลปินทุกทุกท่านนะครับที่มาสร้างความสุขในวันนี้ให้แล้วก็เตรียมพบกับพวกเขาบนเวทีใหญ่อีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ